สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเปิ้ลพาแซ่บมากินไส้ตันลวกจ้ะ ต้มจ้ะ ต้มนาน บ่แต่บ่ได้เปื่อยดอกจ้ะ ไส้ตันต้มนะคะ กินกับแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองคือเก่าจ้ะพี่น้อง เว้าบ่เว้าหลายนะคะ มาลองชิมเบิ่งลองกินเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันมาค่ะ อืม อืม ข้างหลังอาจจะเห็นที่นอนนะคะ ขอโทษด้วยความรกเด้อค่ะพี่น้อง กินไปพร้อมตับไปพร้อมพี่น้องยังแซ่บ ผักแกล้มเราก็มีแต่แตงเลยค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง ลวกไส้ตัน นะคะ อืม ว่าข้าวมึงอ่ะ จ้ำข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง นึ่งไว้โดนแล้วล่ะ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม แซ่บหลาย ว่าจะทำกินนานแล้วแต่บ่มีเวลาไปซื้อพี่น้อง แถวที่พักไม่มีนะคะ ต้อง นั่งรถไป อืม คักน้ำจิ้มพี่น้อง จัดจ้านคักเด้อ อันนี้เป็น ลวกไส้ตันมันพี่น้อง นี่แหละหม่องมันแซ่บ มาเคี้ยวกรึบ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 ดี อร่อย ข้าวเที่ยง น้อง อืม อืม น้ำจิ้มเผ็ดคือเก่าพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวาน กินไปพร้อมตับไปพร้อมเนาะพี่น้องว่ามันจั่งแซ่บเนาะ ได้อรรถรสดีพี่น้อง มา มากินนำกันเด้อจ้ะ อืม วันนี้แอดฝันบ่มากินนำเด้อพี่น้องอยู่คนเดียว เผ็ด อ๋อ เผ็ดแต่แซ่บ อืม วันนี้หน้าสดเด้อพี่น้อง บ่ ลองเอาแบบบ่ตัดเบิ่งพี่น้อง มันสิยำได้อยู่บ่ อืม อืมพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม แซ่บคักหลายพี่น้อง แจ่วกะจวดจ๊าดคัก แซ่บคัก อืม อืม อิ่มสองอันอิ่มเลยพี่น้อง อิ่มสองพวงอิ่มเลย แซ่บคัก ของข้าวไปพร้อมมันก็อิ่มเร็ว เผ็ดแจ่วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเปิ้ลพาแซ่บนำเด้อค่ะพี่น้อง ลวกไส้อ่อนจิ้มแจ่วนะคะ ไส้ตันเนาะค่ะ เขาเอิ้นไส้ตันเนาะค่ะ ไส้ตันจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ